สวัสดีครับเพื่อนๆพอดีผ่านมาทางสถานีรถไฟวิหารแดงนะครับ เจอกับสะพานแขวนแห่งนี้ อดไม่ได้ที่จะเข้าไปชมนะครับ โอ้โห นี่มันนางแบบชัดๆ
โอเคแป๊บนึงอีกภาพหนึ่ง
เอารูปคู่ไหม สะพานแขวนแห่งนี้เซลฟี่สวยมากครับ
แล้วก็อีกภาพหนึ่ง
เขาหาปลาน่ะ
วิวพระอาทิตย์ตกนะครับ จากบนสะพานแขวน
นั่นป๊าป๊าอย่าเพิ่งมาสิ อย่าเพิ่งเห็นมาดิ
ตอนนี้เด็กน้อยมือเซลฟี่นะครับ
มันก็แหงนขึ้นหน่อยสิลูกแหงนขึ้นหน่อยแหงนขึ้นหน่อย
ขึ้นเลยใช่ไหม
เอาอีก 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 เอาอีก
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ ขอโทษที
หนูกลัวความสูงพูดอย่างนี้เลย
ไม่ชอบท่านี้ ไม่ชอบท่านี้ไป เดี๋ยว
ติดพ่อ
เห็นไหม
สวยงาม เอาอีก
แม่หนูกลัวความสูง
ขออีกรูปนึงขออีกรูปนึง
รูปสุดท้ายรูปสุดท้ายประกอบเลย
ท่าเลยเอาไหม
เอาแล้ว มา
ซื้อดิ
โอ้โห นี่นึกว่าน้องใบเฟิร์นในสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักนะเนี่ย
กลัวที่สูง
สวยสวยสวย เหมาะกับการมาเซลฟี่มากๆ
มันแดงไปหมดเลยอ่ะ
เด็กบ่นด้วยความหิวโหย บรรยากาศยามเย็นนะครับ อากาศดีมากเลย ลมพัดเอื่อยๆ บรรยากาศแบบชนบทนะครับ ฟิล โหสุดยอด พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าพอดีนะครับ บรรยากาศยามเย็นที่อำเภอวิหารแดงครับ ใครที่ผ่านมานะครับ แนะนำนะครับสะพานแขวนแห่งนี้นะครับ must seen ครับ must seen เป็น unseen นครนายก ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ